ปลื้มกระแสละครเรตติ้งพุ่งแรงนะคะสำหรับมุกดา นรินทร์รักษ์ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวเผยว่าดีใจมากๆ ที่หลายคนเนี่ยมองว่าเป็นลูกรักช่อง เป็นนางเอกเรียกเรตติ้งช่อง ก็ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนั้น เราเต็มที่กับทุกงานเฉยๆ ถามว่ากดดันไหมก็ไม่ได้กดดัน แค่ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดก็พอค่ะ ส่วนตอนนี้ทางสังกัดนะคะกำลังจะมีนักแสดงหน้าใหม่เข้ามา จากการจัดประกวดเฟ้นหานักแสดงหน้าใหม่ ก็ได้ให้คำแนะนำและกำลังใจน้องๆไปในฐานะรุ่นพี่ค่ะ
คือ มีคำแนะนำให้น้องๆยังไง ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้มากกว่าค่ะ คือในวันนี้การ คัดเลือกนักแสดงหน้าใหม่ก็คิดว่าทุกๆคนเนี่ยที่มาในวันนี้ยังไงก็น่าจะเป็นการประกวดครั้งแรกของทุกๆคน ก็อยากให้ทุกๆคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนดีกว่าสำหรับคนที่ไม่ได้เข้ารอบนะคะ ก็ไม่อยากให้น้องๆทิ้งความฝันหรือว่าหยุดทุกอย่างไปตอนนี้อยากให้ทุกๆคนนะคะ ไปลองเรียน acting เพิ่มหรือเรียนเรียนในด้านการแสดงเพิ่มขึ้นเพื่อวันหนึ่งเนี่ยมีการประกวดแบบนี้ขึ้นมาอีกน้องๆจะได้มาเข้าประกวดแล้วก็ทำทุกๆอย่างให้มันดีขึ้น แล้วบางทีโอกาสของครั้งนั้นมันอาจจะเป็นของเราก็ได้ค่ะ ก็ทุกๆคนอย่าเพิ่งท้อนะคะ แล้วก็สู้ๆเพื่อความฝันค่ะ
กลายเป็นว่าเรตติ้งดีอย่างนี้หลายคนมองว่าเราเป็นลูกรักช่องแล้วเหมือนเป็นนางเอกเรียกเรตติ้งช่องรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกยังไงล่ะคะ โอ้ถึงขนาดลูกรัก คือเราก็ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ คือเราก็อย่างที่มุกเคยบอกว่าเราก็ทำงานเต็มที่เสมอกับทุกๆงานเราเวลาเราทำเราแค่คาดหวังอยากให้ คนดูหรือแฟนคลับชื่นชอบในสิ่งที่เราทำแล้วรู้สึกว่าเราเป็นตัวละครนั้นได้ดีก็ โดยรวมมุก happy ค่ะ มุกไม่ได้แบบคิดว่าเราจะต้องเป็นลูกรักหรืออะไรขนาดนั้น
จริงๆพอมันมีคนแบบว่ามาเรียกเฮ้ยเราเป็นนางเอกแบบโกยเรตติ้งช่องเนี้ยเรากดดันไหมคะ
คือมันมันไม่ได้ถึงกับกดดัน คือมุกไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว มุกเลยไม่ได้เครียดกับสิ่งที่ที่ใครพูดเท่าไหร่ เราแค่ทำหน้าที่ของเราให้ให้ดีที่สุดก็พอ
แต่ก่อนเราก็เคยมีแบบจิ้นกับพี่ไมค์มาคิดว่าครั้งนี้มันจะกลับมาจิ้นกันอีกรอบได้ไหม
เอ่ออยากให้แฟนๆชื่นชอบมากกว่าค่ะ คือด้วยด้วยความเป็น character ใหม่มากๆ คือพี่ไมค์ก็เป็นคุณหลวง ตัวมุกก็เป็นเหมือนคนธรรมดาที่หลุดไปในอีกยุคหนึ่งก็ค่อนข้างเป็น character ใหม่ที่คิดว่าคนดูน่าจะชอบอีกบทบาทหนึ่งค่ะ
แล้วในช่วงสถานการณ์ที่แบบมันเป็นอย่างนี้ลำลำบากมากขึ้นไหมในการที่แบบต้องออกไปทำใช่
โควิดใช่ไหมคะ ลำบากมากขึ้นไหมก็อย่างที่เหมือนทุกๆคนเลยค่ะ ก็ลำบากเพราะว่าเวลาที่เราจะออกกองครั้งหนึ่งหรือเราจะไปทำอะไรเราต้องมีการ swab ล่วงหน้าก่อน แล้วก็ถึงกองเราก็ต้อง swab คือเราก็ต้องปรับ ให้เข้ากับสถานการณ์ตอนนี้ให้ได้ค่ะ ทุกๆอย่างก็ ดูตามสถานการณ์และดูแลตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ